นี่คือ Xiaomi สิบสาม ที Pro นะครับผมตอนนี้สต็อกรถใหม่เข้ามาแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น RAM สิบสอง กิกะไบต์ หรือ RAM สิบหก กิกะไบต์ นะครับผมตอนนี้สินค้าพร้อมส่งนะฮะ เราไปดูสเปค Xiaomi สิบสาม ที Pro ตัวนี้กันครับผมจอภาพเป็น Crystal Red AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง คูณ พันสองร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สองพันหกร้อย nits เป็น HDR นะฮะ อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz นะครับผม รองรับ HDR สิบ Plus Dolby Vision นะครับ ชิปเป็น Dimensity เก้าพันสองร้อย Plus RAM มีให้เลือก สอง RAM นะครับผม RAM สิบสอง กิกะไบต์ และ RAM สิบหก กิกะไบต์ นะครับ ส่วน ROM ก็มีตั้งแต่ ห้าสิบสอง กิกะไบต์ จนถึงหนึ่ง เทราไบต์เลยนะครับผม กล้องหลังเป็น Leica Vario Summicron สาม ตัวนะครับ กล้องหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide สิบสอง เอ็ม พี กล้อง Telephoto ห้าสิบ เอ็ม พี เป็น focal length ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ถ่ายวิดีโอสูงสุด โฟร์ เค นะครับผม แบบ HDR สิบ Plus ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับผม ถ่ายวิดีโอสูงสุด แปด เค ที่ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาทีด้วยนะครับ ส่วนกล้องหน้า ยี่สิบ เอ็ม พี นะครับผม เสียงจะเป็นลำโพงสเตอริโอรองรับ Dolby Atmos นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ความทนทานทนน้ำและฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด นะครับผม ระบบปฏิบัติการ MIUI สิบสี่ บนพื้นฐาน Android สิบสาม สินค้าเป็นของแท้ของใหม่มือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี รับประกันร้าน เจ็ด วัน ณ ตอนนี้สินค้าพร้อมส่งครับผม